<laughs> โชว์กางเกงในเนี่ย <laughs> โอ้ มาไม่ทันเลย เสี่ยนุอาบเสร็จแล้ว เร็วครับ นี่ครับ น้ำใสมากครับ นี่แหละคือห้องน้ำของพวกเรา ชาวรถบรรทุก สระน้ำ สระน้อยอยู่กลางนา
น้ำใสดี
น้ำใสดี ก่อนจะทำงานนะครับ
แม่จะเป่า จะเป่า
เป็นหยัง
ไม่ มันเป่ากวางมานี่แม่ รถบ่เคยเป่ากวางจักเทื่อ
<laughs> อ๋อ ว่ามันเป็นหยัง เป่าแน่วะติ
รถจังสีแมงทน มันดูแลรักษาว่าซั่น บ่ทน
<laughs>
กองว่าซั่น เป่าแน่บ่เป่าแน่ก็อันนั้น
ทนคัก เครื่องบ่เป็นหยังจักเทื่อ
บ่เป็นหยังจักเทื่อ
เอาหมู่ยกเบิ่งเช็คเช้าแลงนี่ เดี๋ยวก็อันนั้นอันนี้แม่นเนาะ นั่นเป๊กอีกแล้ววะนั่น บางนั่นเป๊กแล้วนั่น
มันเหลียวไปเด้ เหลียวก็ครึ่งหนึ่ง
คนขับแมคโครก็เป๊กแล้วครับ โอ้โห ฝุ่นกระจาย
มันก็แล่นออกเนาะ
ดึงออกมานี่ประมาณหนึ่งถ้วยนะ ฝุ่นที่กระจายออกมาเมื่อกี้นี่
ออกมา 8-9 ปีนี่เพิ่งเป่ากลอง
<laughs> ออกมา 8-9 ปีเพิ่งเป่ากลองมันมาก ต่อไปผมจะอาบน้ำก่อนเด้อ นี่ นี่แหละครับ คุถังกะละมังช้อน ถ้วยชามน้ำมะกอน เทิงมีดเขียง เทิงโต๊ะ เทิงเต็นท์ แล้วก็เทิงเตียง โอ้ คนละงานนะครับ ต่อไปผมจะอาบน้ำแล้วครับ นี่แหละ บรรยากาศลูกทุ่ง ลูกทุ่ง คนกรุงเทพฯบ่เข้าใจหรอกเนาะพี่น้อง คนอีสานที่ไปอยู่ กทม. นะครับ ถ้าดูอยู่นะครับผม ใกล้จะได้ทำไร่ไถนากันนะครับ รีบกลับมาหว่านข้าวเด้อ เนื้องัวเนื้อหยัง เหล้ายาปลาปิ้งอย่าให้ขาด ก่อนจะมีการเริ่มงานครับ อาบน้ำอาบท่ากัน อยู่กลางทุ่งนาเนี่ยเราจะเห็นตะวันตั้งแต่เช้านะครับ ไม่เหมือนอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านป่านนี้ยังไม่ตื่นหรอก 6 โมงนะครับ 6 โมงหน่อยๆ อาบน้ำก่อนนะครับ สวัสดีครับ